สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับผม วันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอน ดูครับ น้องโพเงินอิ่มมากครับผม ออกมาตรงที่พักก็ มีหญ้าให้กินด้วยนะครับผม ดูเป็นบ่าวแล้วนะครับทุกวันนี้นะครับผม ก็ อาหารการกินเยอะนะครับ เดินทัวร์ออกมาจากหมู่บ้านวันนี้ ดูครับหลับตาแล้วสงสัยอยากนอนแล้วครับผม เพราะว่าอิ่มแล้ว ดูสายตาน้องโพเงินนะครับ อิ่มแล้ว วันนี้สงสัยจะนอนกลางวันนะครับผมถ้าอิ่มกลับมาจากหมู่บ้านแล้วก็จะนอนเลยนะครับ เดินหาเลาะหากินหญ้านะครับ ดูครับ โอ้สูงท่วมหัวผมแล้วนะครับผม สูงท่วมหัวแล้วดูสายตาน้องโพเงินนะครับผม ตาใส เขียวเลยนะครับผม ยกมือแล้วนะครับ รู้จะขออะไรนะครับผม ดูครับ ก็ เอากินน้ำแล้วครับ เราค่อย มาผูกนะครับผม เดินตามพ่อควรนะครับผมไม่รู้เดินทำไมหญ้าก็มีเยอะแยะไม่กินนะครับผม หยิบมาแล้วไม่กินอะไรนะครับน้องโพเงินนี่ หลกหญ้าให้กินนะครับผม ดูครับยกมือให้ถ่ายรูปนะครับผม ที่พักของน้องวันนี้ก็สระน้ำก็ หญ้าก็เยอะนะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายๆเราก็จะปล่อยน้องเลี้ยงนะครับผม ปล่อยน้องเลี้ยง กินหญ้านะครับ เพราะว่าหญ้าสวยมากเลยนะครับ ดูครับ สูงเทียบต้นไม้แล้ว เดินเลาะหากินหญ้านะครับผม สงสัยที่นาแปลงนี้นะครับ สงสัยว่าไม่ได้เกี่ยวนะครับสงสัยน้ำท่วมนะครับ ดูเม็ดข้าวเต็มไปหมดเลยนะครับ ไปยืนหลบอะไรไม่รู้นะครับ โอ้ไปยืนหาหญ้ากินครับ ดูครับหลกหญ้ากินเพราะว่าเป็นหญ้าอ่อนนะครับผม หญ้าแบบนี้น้องโพเงินชอบนะครับผม ไม่สนใจแล้วไปหากินหญ้าดีกว่าน้องโพเงินพูดนะครับผม หญ้าเยอะแยะหากินหญ้าก่อน ดูครับตกเต็มปากเลย อากาศก็ ร้อนอยู่นะครับวันนี้อากาศร้อนเริ่มร้อนไปเรื่อยๆแล้วครับผม ดูครับหางเป็นไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ขนาดใส่ยาแล้วยังตีหางตัวเองใส่ดินตลอดเลยนะครับสงสัยจะคันนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะเอายามาป้ายอีกนะครับผม เพื่อให้หางสวยนะครับผม เพราะว่าหลุดขาดบ่อยเลยนะครับช่วงนี้ เพราะว่าหางน้องโพเงินนี่ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ไม่เป็นแผลนะครับ ไม่เป็นแผลแต่สงสัยเป็นแมงนะครับ หันหน้ามาแล้วครับผม ดูครับ โพเงินสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว ครับ ครับ โอ้ ยกมือไม่ยกมือ สงสัยอิ่มมากแล้วไม่ยกมือเลย ดูครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาหญ้าไปให้น้องโพเงินกินก่อนนะครับ โอ้ อยากป้อนกับปากนะครับผม โอ้ อ้ำ คำใหญ่ด้วยนะครับ โอ้ วันนี้สงสัยอยากกินหญ้านะครับ เพราะว่ากินอ้อยมา 2-3 วันแล้ว สงสัยวันนี้อยากกินหญ้า เดินหาแต่หญ้าอ่อนกินเลยนะครับ ดูครับ เดินหากินแต่หญ้าเลยครับ หลกได้แล้วครับ ไปดูการหลกของน้องโพเงินครับผม หลกหญ้าขึ้น โอ้โห คำใหญ่มากเลยนะครับ โอ้ ท้ายคลิปนี้ก็กราบขอบคุณนะครับผม แม่ๆ ที่เข้ามารับชมในคลิปน้องโพเงินนะครับ กราบขอบพระคุณครับผม กราบขอบพระคุณครับ